ทำไมแกล้งหลานวะเนี่ย
จุกกระ
มันจะกระเดียมมาลูก
โอ้
เบี้ยวแล้วลูก
ไอ้ตี
เมื่อกี้ทำท่าร้องแล้ว
คิ้วขมวดฝันเหรอลูก
อืม รำคาญสุด
อืม
ๆคุยกันหน่อยครับ ตอนอยู่ในท้องเป็นไงบ้าง
อึดอัดครับ
เหรอเมื่อยแขนไหม เมื่อยขาไหมยิ้ม
ยิ้มยังไง
ยิ้ม <laughs> เมื่อยเหรอครับนี่ไงดูสิอมยิ้มเห็นป่ะ
ยิ้มต้องอย่างนี้
อมยิ้มแล้วอมยิ้มแล้ว
โอ้ทำปักจู
อมยิ้มแล้ว
โอ้ทำปักจูเหรอ เฮ้ยเขารำคาญดูดิ
รำคาญรำคาญเป็นด้วยรำคาญได้ไหมล่ะ รำคาญน่ะเอาแฟไม่เอาครับเอาแฟผมจะนอนค้รับ
โอ โอ้เบะเบะเบะ
อืม รำคาญครับ จับผ้าได้ครับจะจับปากผมครับ ผมไม่ชอบอะผมไม่ชอบครับรำคาญแสดงว่าเป็นรำคาญเป็นแล้วเนี่ยตัวนิดเดียว
ต้องแก้เขาอย่างนี้นะ จิ้มปากแล้ว
อืมรำคาญคิ้วขมวดใส่ด้วย
อืมอืม
คุณปู่คุณย่า
อืม
กับน้าแฟ
อาอย่า
อาครับ
อาแฟ
อืม
ทำไมแกล้งหลานวะเนี่ย
จุกกระ
มันจะกระเดียมมาลูก
อืม
โอ้
เบี้ยวแล้วลูก
อะไรเบี้ยวหมวกอ่ะ
อืม
ดึงดึงดึงค่อยๆดึงหมวกไม่ไม่ต้องไม่ต้องไม่ค่อยๆพอขมอนขมอนขมอน
ดูแล้ว
เบาเบามือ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 
อืมอือหือ
เบามือเบามือ
เหมือนไอ้นี่แหละมะเขือเทศเนี่ย
อ๋ออืมอินใช่
ไง หลับสบายเลยอีกแป๊บหนึ่งกินนมครับ
น่าจะหล่อกว่าป๊าป๊านิดนึง
เรากับป้าอีกครับ
หล่อกว่าครับ เพราะผมมีคางด้วยครับ
ครับ
ตกลงเขาลืมตายนะ
ยังก็ลืมนิดหน่อยแต่ว่าน้อยส่วนใหญ่จะหลับ
อืม
อืม
หลับดูดนมก็หลับ
อืม
ก็หลับ
อืมดูดูความเห่อ
อืม
พร้อมพร้อมอยากได้อะไรบอกปู่ย่าเลยลูกจังหวะนี้แหละลูก
จังหวะนี้เลยใช่ไหม
จังหวะนี้ลูก เอาอะไรหนูได้เลยตอนนี้ลูก แต่อย่าขอปาเตะนะเดี๋ยวปู่เตะนะ มันคนละอันนะ
ปาเต้กระเต ร้องแล้วว่าอาแฟก็แกล้ง
โอ้ดูทำหน้าดิ
ไหนดูหน้า
ทำหน้ามิวคิ้วขมวด
เมื่อกี้ทำเมื่อกี้ร้องแล้วนะอืม
ดูหน้าไอ้ตีดิไอ้ตี
เมื่อกี้ทำท่าร้องแล้ว
คิ้วขมวดฝันเหรอลูก
อืม รำคาญสุด
อืม
ไอตัวเล็กมันแกล้งเขาเลย
ๆอืม อืม
ต้องทาวัสลีนหน่อยไหมเนี่ย
ก็หลับได้เนาะ พลอยไม่ค่อยร้องเลยใช่ไหมเวลาที่มากินนมพลอยอ่ะ
ร้องนิดหน่อยค่ะตอน
ร้อง
เหรอ
เปลี่ยนเปลี่ยนท่าบางทีแบบให้เขาเลอหรืออะไรเงี้ยก็จะมีร้องบ้างแต่น้อยค่ะ
น้อยมาก
ส่วนใหญ่คือกินแล้วก็หลับ
เออไม่ได้ไม่ได้เอาคนข้างๆเขา
อ่ะโอเค
อ่าเขารออุ้มอยู่เขาเก๊กอยู่
อ่ะล้างมือ
ล้างมือยัง
แอลกอฮอล์แล้วยัง
เขาแอลกอฮอล์รอแล้วเมื่อกี้
เออขอแอลกอฮอล์รอ อ่า
ล้างหลายรอบแล้วป้าบอกล้างแล้วมือเหี่ยว
โอ้ยด้านนู้นเหมือนกันเนาะ
ระวังคอเขาดีๆนะ
เดี๋ยวใจเย็น
ใช่ใช่ใช่
ครับ
ใจเย็น
ใช่ใช่รู้ละยังไม่ยังเพนจะยังไม่ปล่อยมือโอเค
ค่อย
เอาให้แนบตัวก่อนเอาให้แนบตัวก่อน
ๆอืม
อ่า ได้นะ
คุณปู่ครับผม คุณปู่ครับโอเค โอเค
คนนี้มือเลี้ยงมือมือเขย่าฟุกตอนเล็ก
มือเขย่า
เออ เออเขย่า
เขย่า
เลยสติเป็นอย่างเงี้ย
ๆยังไงนะ
เขย่าสักคว่ำเลย
เออใช่
เขย่าสักกูคว่ำเลยปู่น่ะ
เหมือนไกวเปเนี่ย
เออ
ใช่เหมือนไกวเปฟุกหลับตลอดถ้าป้าอุ้ม
เดี๋ยวเอา
อ่า
อืมแม่บีก็เหอะร้าน
อืม
เขาหัวทุยนะเนี่ย
อยากมามาก
อืม
อืม
เอาวันนี้แม่ไม่มา
ไม่มา
ไม่ได้มาค่ะ
สบายลูก
อันนี้วางวางบนนี้ได้ก่อนเนี่ย
วางบนเตียงเขาเลยครับแม่
เอาบนเตียงเขาเนาะเออสะอาดก่อนเนาะโอเคค่ะ
อ่า ไม่เห็นดูแลกูงี้เลย
<laughs> ดูลูกกับดูหลานไม่เหมือนกันเว้ย
โอ
อื้ม
ยหลับสบายจังเลยอ่ะ
อืม หัวโตดี
กลมเดียว
จะได้ฉลาดลูก
เออ ใช่หัวโตผมแล้วก็ผมดำดำผมดกอะเนาะ
อืม
หืม
ผมดำผมเยอะ
นี่มีแต่คนบอกว่าลูกเธอผมดำผมเยอะมาก
ใช่
เออทำปากงี้สวย
แต่พลอยก็ผมเป็นคนผมเยอะใช่ไหม
เป็นผมเยอะค่ะ
เออเออ
นี่ไง
ผมเยอะอยู่แล้วด้วยแล้วก็กิน
ทำปากงี้สวยละ
เออดีนั่นแหละกินได้พวกงางา
อืม
นมเยอะๆไงเยอะอืมง่ายอิ่ม
อืม
อ้าว
ลูกเป็นแมวเนี่ย
อืม
อืม
ปู่มีนาฬิกาให้ผมไหมครับปู่
<laughs> เดี๋ยวปูออกไป
ครับ
ไปเมื่อกี้
นี่สินี่เห็นน่ะ
เออโอเค ชี้ชี้ชี้ just ชี้ don't touch
แกล้งได้
อืม
เก่งเก่งบอกว่าผมเลี้ยงง่ายรอผมวิ่งได้ก่อนนะครับ
อืม
มือเย็นนะมือเราเย็นนะ
มือมึงเย็นมือมือมึงเย็นมือมึงเย็นมือมึงเนี่ยมือมึงอ่ะ
มึง
อืม
มึงไปทำให้มืออุ่นก่อนค่อยมาจิ้มหลานนะ
อืมไปลนไฟไปมือไปลนไฟเลย
อ่า
จับมึงถึงจะดุ้งอ่ะ
อ่า
อืม
นะไปจับหลานเข้ามือต้องอุ่นนะแกรู้เปล่าแก
อืม
เข้าไมโครเวฟอ่ะ
<laughs> ฆ่าเชื้อ
ไอ้ลูกสบายมากเลยอ่ะ
ก็มีด้านด้านก็มี
อืม
มีรอลูกเอาเหมือนแบทพิทนะลูก
อืม
ถ้าเป็นแบทพิทก็ไม่น่าใช่ลูกกูละ
มีตรงเนี้ย
แบดแบดเลยนะ
อ่า
อืม
เดี๋ยวดูสิพอละฉันจะฉันจะดูอย่างนี้
อ่าดูไปดูไป
อืม นี่แกแกก็แกล้งอยู่ได้แต่จะได้จับ
อืม ทำไมมันชอบแกล้งหลานวะ
ใช่ไหมอยากให้ตื่นใช่ไหม
อยากให้ตื่นไหม
อืม
ถ้าตื่น
อื
อืม
มพานอ่ะแล้วพอจีซ้ายก็จะไปขวา
เหนียงอะเธอ เธอดูเหนียงเธอก่อน
โอ้เหนียงเหนียงเยอะไม่คอเหมือนพ่อแปรพูดจริงคอเหมือนพ่อเขาเลยว่ะย่นมาใช่
คอเป็นชั้นๆเหมือนพ่อตอนเด็กๆพ่ออ้วน
ใช่ใช่ชั้นเลยมาชั้นเลย
นี่ดูดิชันชัดเลยนะ
เออเมื่อกี้ไม่เห็นนะ
ไม่ให้ดู
ต้องยืนแล้วจะไม่
ไม่ให้ดู
ไม่ให้ดูครับ
ดู อะไรวะ
อืม หล่อไว้ลูกพ่อ
อืม
เนี่ยก็เปิดหมวกอย่างนี้หมดบ้าง
อืม
เออ โชว์ผมบ้างสิผมดำอ่ะ
สักพักก็ต้องใส่แล้วเดี๋ยวมันเย็นหัว ก็ไม่เย็นหัวเดี๋ยว
อืม
จริงเหรอ
กระหม่อมมันยังบางอยู่นะ
อืม
กระหม่อมตรงเนี้ยมันยังไม่ปิด
อืม
กระหม่อม
อ่ะส่งต่อส่ง
มันเย็น
อ่าส่งต่อ
ต่อ
หนูต้องไว้ตรงระหว่างคอถูกปะ
ใช่ครับ
เออใช่นั่นแหละ
ให้ให้ให้ช่วงนี้เยอะๆหน่อย
เออนั่นแหละ
นี้ถูกปะ
เอาเอาที่หนูสบายให้อย่าให้คออย่าให้เขาตกแล้ว
เออ
อย่าให้คอเขาตกอะครับ
กัน
อย่าให้คอหงายใช้คำนี้เออเอออย่าให้คอหงายแหละ
เพราะคอเขาไม่แข็งเออ อ่า
อืม
น้าแฟร์ครับ ผมชอบเพชรครับ
อาแฟร์ครับผมจะงั้นต้องบอกอาเจมส์ครับ
อาแฟร์ครับ
อืม
อาแฟร์ครับ บอกอาเจมครับ ผมอยากได้
เดี๋ยวพาไปช็อปครับ
อืม
นาฬิกาเพชรครับ แหวนเพชร
โอ้โหครับ
ครับ
โอ้โห
ยิ้มเลยนะเว้ยแฟร์ได้ยินเสียงแหวนเพชร
ครับ
เอาไหมลูก
ยิ้มเลย
อ้าวครับ
เอา
ไอ้แฟร์มันก็แกล้งหลานอยู่ได้
อืม
ดูดิโถเอ้ยลูก
รำคาญเหรอครับ
อืมครับมากเลยครับ
อืม
คานครับ
อืมรำคาญครับมาลุมมาตุ้มจังเลยครับผมรำคาญมากเลยครับ
ไอคนนั้นก็เปิดไอคนนี้ก็จิ้ม
เออใช่ไอ้คนนั้นก็เปิดเพราะคนนี้เปิดคนนี้ก็ปิดต่อจิ้มต่อผมรำคาญครับ อืม แต่นอนทำหน้ายิ้มยิ้มเหมือนกันนะแฟนนะตอนเนี้ย
อ่า
จริง
หนูเนี่ยหลานคนแรกของบ้านเลยนะหนูนะ
อืมอืม เออ
ดูทำหน้าดิไหม
เราไม่ค่อยพักเลยอ่ะเออ
ทำแกล้งก่อน ทำแกล้งก่อน
ก็พอจะหลับจะหลับก็อืมมาอีกแล้วนิ้วมา
เหมือนบุคคลที่ถูกลืมละ
ไอ้นี่หน้าเหลี่ยมเลยทำหน้าอย่างเงี้ย
เขาเหรอเปล่ากูเนี่ย เบ ไม่มีใครสนใจเราเลยอะ
อืมนั่นน่ะดิ
ยังไงดี
หัวเน่าละ
เราเหมือนอากาศธาตุเลยอะ
ได้กลิ่นไหม
หึ
หัวเน่า
หมายถึงเธอ
เธอแหละ หมาหัวเน่า
อืม คุณแม่จะให้นมไหม
แค่ในรถไม่อยู่ไหม
ถึงแล้วเหรอ ได้แล้วใช่ไหม
บ่ายสอง ถึงเวลาให้นมเนาะ
ได้ถึงเขาหรือยังอ่ะ
เออ
ครบยังอ่ะ
อ้าวเหรอให้นมก่อนเหรอโอเคบ่ายสองแล้วนี่เอ้ยให้ลูกไปกินนมนะให้ให้กินนม
ไม่ใช่แม่กินนม อะไรให้แม่กินนม
ให้ให้น้องพอไปกินนมก่อน
แฟนบอกอุ้มยังไม่สะใจ
ให้น้องให้น้องพร้อมโดน
ส่งยังไงอ่ะ
อ่าอุ้ม
สามโมงกว่า
มาเนี่ย
ส่งยังไง
เดี๋ยวเดี๋ยวรอ
เอาจับงี้อ่ะเอาเปลี่ยนเป็นมือมา
อ่ะ
ไม่มีขายยาในดอน
เนี่ย พอหนูมาเนี่ย ป๊าป๊าเป็นหมาหัวเน่าเลย
<laughs> ยังไง
อ่ากินนมนะครับกินนมนะ
เออ ไม่มีใครสนใจเลย
อ่า กินนมมาม่าครับ
ไหน
อ่ะ
ยังไม่ตื่นเลย
พร้อมบอกมาม่าเลิกถ่ายผมกันครับ เอานมมาให้ผมดูดซะดีๆ
ไม่ตื่นเลยเลยปาก เรือมปากปากแตกปะเนี่ยต้องทาวาสลีนหน่อยไหมลูก
ปากแห้งเหมือนพ่อเลย
<laughs>
เป็นคนปากเก่งลูก แหม ฝากเอ็นดูน้องพร้อมด้วยนะครับ ไงลูก
อุ้มเก่งเลยอะ ป๊าป๊าต้องเป็นมืออุ้มกล่อมลูก
ได้เลย